ษณาที่ณเดชน์นะคะมีปัญหากับสินค้ายักษ์ใหญ่จนมีข่าวออกมาค่ะว่าต้องมีการเปลี่ยนตัวพรีเซนเตอร์แชมพูสระผมยี่ห้อดังค่ะ
หลังมีข่าวลือหนาหูว่านักแสดงชายแห่งปี Nine Entertain Award 2013 บอย ปกรณ์ถูกบริษัทสินค้ายักษ์ใหญ่ยูนิลีเวอร์จีบให้มาเป็นพรีเซนเตอร์แชมพูยี่ห้อหนึ่งแทนหนุ่มฮอตณเดชน์คูกิมิยะ ล่าสุดหนุ่มบอยก็ออกมาสยบข่าวเมาส์ด้วยการเผยผ่าน Nine Entertain ว่าไม่ได้มาเสียบแทนพระเอกรุ่นน้องค่ะ แต่ได้รับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์กันทั้งคู่ค่ะ
เป็นยี่ห้อเดียวกันครับแต่ว่า ยี่ห้อนี้คือเรียกว่าไงดีคือมีหลายสูตรครับผมก็เป็นคนละสูตรกันตอนนี้พอรู้แล้วเนี่ยก็คือ ความจริงเราก็สบายใจเพราะว่าความจริงเราก็ไม่ได้มาแทนไม่ได้มาเสียบอะไรก็คือเป็นคนละตัวคือติดต่อมาเนี่ยติดต่อมาทางช่องถ้าช่องเขาดูแล้วโอเคคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรเขาก็ให้เราทำงานเราก็ทำเต็มที่แค่นั้นเองครับ
ซึ่งตัวแปรหนึ่งที่ทำให้หนุ่มบอยมีแรงสู้งานไม่มีถอยนะคะ ก็คือน้องบุญธรรมอย่างน้องวันใหม่วัยขวบ 3 เดือน ที่ตอนนี้เริ่มหัดพูด และมีพัฒนาการที่ดีอย่างต่อเนื่อง ให้ครอบครัวฉัตรบริรักษ์ได้เซอร์ไพรส์แทบทุกวันเลยละค่ะ
เขาเป็นเด็กที่แบบพัฒนาเร็วอะครับแล้วก็ปฏิกิริยาตอบรับก็ดีมากอะไรเงี้ยเวลาให้ทำอะไรเขาจดจำเร็วเวลาเราทำอะไรเขาจะทำตามเคยได้ยินแบบว่าที่เวลาคนมีลูกแบบว่าแบบมันมีความสุขเวลาได้ดูลูกตัวเอง แบบ เจริญเติบโตมีพัฒนาการไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมเนี่ยเพิ่งเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
ถ้ามีเด็กน้อยอยู่ในบ้านแล้ว happy ขนาดนี้ หนุ่มบอยก็น่าจะรีบหาสาวข้างกายมาผลิตทายาทตัวเองไว้เชยชมอีกคนนะคะ
แต่เอาน้อง insert ข่าวได้ป่ะนะตอนเนี้ยหรือ